ฝันเห็นสุนัข ฝันเห็นหมา ทำนายฝันว่าอะไร พร้อมเลขมงคลโชคลาภและความหมายในภาพรวม โดยทั่วไปการฝันเห็นสุนัขมีความหมายทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ การฝันเห็นสุนัขโดยพื้นฐานแล้วมักจะสะท้อนถึงสัญชาตญาณที่มีต่อมิตรภาพ ความซื่อสัตย์ การคุ้มครองป้องกัน และยังสะท้อนถึงตัวตนหรือด้านมืดที่ซ่อนอยู่ในตัวตนของผู้ฝันอีกด้วย คำทำนายในภาพรวมมักหมายถึงจะเจอเรื่องที่ไม่ค่อยน่าสบายใจเท่าไหร่นัก และควรเพิ่มความระมัดระวังอย่าประมาทหรือประเมินคู่แข่งต่ำเกินไป เพราะในช่วงนี้คุณจะต้องระวังคู่อริ ศัตรู คู่แข่ง และจ้องทำร้ายในยามที่คุณเผลอหรือกำลังอ่อนแรงได้ แต่ด้านดีก็คือจะมีคนที่ช่วยประคับประคองหรือให้ความช่วยเหลือให้คุณผ่านไปได้ เรื่องการงานการเงิน คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือคนที่ทำอาชีพอิสระจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา และนำพาให้คุณเจริญก้าวหน้าได้ สิ่งที่ควรระวังคืออาจจะมีคนคิดไม่ซื่อ ไม่หวังดี จ้องจะทำร้าย หรือขโมยทรัพย์สินของคุณได้ ควรเพิ่มความระมัดระวัง และควรคิดให้ถี่ถ้วนก่อนใช้เงิน เพราะมีเกณฑ์จะเดือดร้อนเรื่องเงินหรือเป็นหนี้สินได้จากความประมาทหรือความมือเติบของตัวเอง เรื่องความรักอยู่ในช่วงที่ต้องระวังการให้คำพูด เพราะอาจจะทำให้ทำลายความรู้สึกของคนรอบข้าง คุณอาจจะทำให้ทราบข่าวจากผู้ที่หวังดีเดินทางมาจากทางไกล หรือเดินทางมาหา คนที่ยังโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่มีเสน่ห์ หน้าที่การงานของคุณยังมีแรงกดดัน รีบเร่ง ต้องมีความรับผิดชอบสูง เรื่องเงินจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเห็นใจ แต่เรื่องท่องงานต้องอดทนต่อการกดดัน เรื่องอื่นๆ ญาติหรือคนที่อยู่ไกลจะมาหาคุณ เลขมงคลเด่น 1 9 2 6 เลขมงคลโชคลาภ 22 29 39 96 649 164 64 65 81 8 2 8